นะนะนะ
ได้สิ ไม่รีบไม่รีบขอหายใจ
ไม่รถหนูจอดได้แค่สอง
เออเดี๋ยวค่อยบอกเขาก็ได้
จริงเหรอ อุ้ยเพิ่งหกโมงเอง
ค่อยบอกเขาก็ได้
พี่กระแตคะสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
สามารถ
เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวตอนท้าย
กับใครอ่ะสามารถแบบเชิญชวน
อ๋อเดี๋ยวตอนท้ายนะ
introduce อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบว่าแบบ How do you feel after the trend has gone viral ประมาณเนี้ย
ได้เหมือนแบบเราพูดแบบเชิญเหมือนสวัสดี introduce แล้วเชิญชวนอะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่พอได้พอได้
ก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงให้นางคุยกัน
พอได้อยู่
กระแตขยับซ้าย
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้
โอเคสวย
โอ้ได้ไหม
พร้อม
อืม
แต่
พูดถึงกิจกรรมวันนี้ว่าที่ไปที่มาอะไรยังไงบ้าง
เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้
พูดปิดลำโพงหน่อยได้ไหมคะ
อ่าปิดลำโพงไปเลยใช่ไหม
ถ้าโดนลิขสิทธิ์กระแตช่วยพี่ด้วยนะ
โอ๊ย
นั่นบอกให้เขาปิดก่อนไว้เขาปิดก่อน
ไม่ไม่โดน
ไม่มันจะเคลมลิขสิทธิ์ไม่โดนหรือไม่รู้
หนูหนูบอกหนูบอกเขาปิดเพลงก่อนก็ได้เขากลัวเดี๋ยวโดน
save ไว้ save ไว้
save ไปก่อนเดี๋ยวโดนปิด
โอเควันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมีกิจกรรมนี้
รอรอปิดกันไหม
อ๋อเหรอเหรอ
เขากลัวเด้งนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันวูบปุ๊บ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาน่ารักมากเลย นี่ต้องแต่งแบบนี้
มันหลอก
นี่ไม่ตื่นมาแล้วเป็นชุดนี้เลย
นี่เหรอ
เลิศว่ะ
น่ารักมากเลย
เริ่มได้ไหม
เริ่มเลยปิดหรือยัง
เพราะว่าไม่ไม่น่าจะปิดแล้วล่ะน่าจะเปิดคอไปแล้วน่ะ
ไม่เขาปิดเพลง
แม่หวานนะเขาปิดเลย
มันไม่มีใครประสานมันต้องวิ่งอ่ะ สกายวิ่งไปบอกเอา
โอเคแล้วโอเคอ่ะเนื้อสามเริ่มอ่ะแต่พูดถึงกิจกรรมวันนี้
มันเริ่มจากว่าด้วยเพลง Bangkok City กระแสมันไวรัลมากๆ ใช่ไหมคะ ตอนนี้คือคนไทยมาใส่สบายกันแบบ fever มากเลย แล้วเราก็ย้อนกลับมาตอนที่เรามาทำคอนเทนต์ใส่สบายกันตอนแรกๆ เราก็มีโอกาสได้มาที่นี่ก็คือมาเต้นตรงหน้าต้นโพพ่อปู่โพบาบาซุง ในคลิปนั้นที่แต่ลงไปอะค่ะ แล้วก็ทางเจ้าของที่เขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อปู่เขาชอบนางรำนะ
อ่า
เราก็ยกมืออธิษฐานบอกว่าถ้าเพลงนี้มันไวรัลเหมือนที่หนูตั้งใจ ถ้ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบที่เราแบบว่าต้องการให้มัน mass อะหนูจะเอานางรำมาถวายร้อยคน เกิดจากแค่ว่าเออเราอยากจะแบบว่านำนางรำมาถวายให้พ่อปู่
ทำให้เพลงปัง
แล้วก็ด้วยความที่วันนี้ก็ มาแล้วก็เลยอยากชวนทุกคนที่จะมาทำคอนเทนต์ Bangkok City อยู่แล้วอ่ะก็มาเจอพี่แต่มาใส่ชุดไทยแล้วมาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็เลยเป็นการรวมพลปรากฏการณ์แบบว่าคนไทยห่มสบายประมาณนั้นใช่ค่ะ
มันทำให้เรามันทำให้รู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะหนึ่งร้อยคน
อะไรนะ
มันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะหนึ่งร้อยคนที่รวบรวมมา
ยากมาก <laughs> เพราะว่าแต่ละคนคือด้วยความที่แต่มีเวลาคุยกันแค่สองวัน เพราะว่าคิวแต่คือได้วันนี้ ก็เลยแบบว่าให้น้องๆทางมสวค่ะ เป็นชมรมเด็กๆนาฏศิลป์นะคะ รวมตัวกันมามาด้วยใจเลยค่ะ น้องๆก็คือน่ารักมาก คุณครูก็น่ารักมาก ใช่ค่ะ
เพลงนี้เองมันมันได้รับกระแสตอบรับไปถึงแบบต่างชาติเลยเหมือนกันต่างชาติก็หันมาใส่สบายผมอ่านนุ่งนุ่งยีนเหมือนกัน
ผมสบายนุ่งสบายแล้วก็เปายุกับยีน
คือต้องบอกว่าด้วยความที่ เพลงนี้ค่ะแต่ตั้งใจ ทำออกมาเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อยากให้ทั่วโลกได้เห็นความสวยงามของบ้านเมืองเราอยู่แล้ว เราก็เลยออยากให้ คนไทยทุกคนนะคะได้ได้เล่นแผ่นเสียงเพลงนี้ แล้วก็แต่งตัวแบบความ culture ความวัฒนธรรมแบบเนี้ยแล้วชาวต่างชาติเข้ามาในแผ่นเสียงก็เห็นความสวยงามคืออันนี้คือความตั้งใจเลยเหมือนเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเราไปเที่ยวนิวยอร์กเราก็จะแบบใส่แผ่นเสียงนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราอะแล้วเขาใช้แผ่นเสียง Bangkok City เขาก็เข้ามาเห็นความสวยงามแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพอเราเข้าไปในแผ่นเสียงก็จะเห็น คนไทยเนาะใส่ชุดไทยแล้วสวยกันหมดเลยแล้วตอนเวลาแต่ดูอะเราขนลุกตลอดเวลาแล้วมันภูมิใจมันตื้นตันอะ
เกินคาดไหมพอมันกลายเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้
เกินคาดหมายเกินคือแบบ ถ้าถ้าพูดตรงๆคือมันเหนื่อยอยู่เหนื่อยมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าชื่อเพลงเนี่ย Bangkok City แน่นอนว่าความรู้สึกแต่ตอนนั้นอะคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเพลงอะไร Bangkok City ชื่อประเทศชื่อเมืองอะไรคนอาจจะไม่ได้รู้สึกแมสมากแต่เราทำเพราะเราอยากทำเพราะเราชอบเรารู้สึกว่า มันคือไทยแลนด์มันคือความเป็นตัวตนคือถ้าย้อนกลับไปอะแต่เป็นคนที่พยายามใส่ความซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปตั้งแต่แบบอัลบั้มแรกเลย เปิดใจสาวแต่ แล้วเราเป็นสาวเหนือมันก็เฮาก็ใส่ชุดแมวอยากใส่เตี่ยวแมวเป็นสาวดอยแล้วทุกคนก็ออกมาใส่ชุด กางเกงแมวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจแล้วกลับมาตอนเมรีแล้วก็เอาท่ารำมาใส่เนาะเป็นการประยุกต์ความ
ค่ะ
modern แล้วมาเพลงเนี้ยเราก็พยายามใส่ความเป็นตัวเราที่เป็นไทยเพราะเราอยากแบบให้โลกรู้ว่าศิลปินไทย culture มันสวยงามใช่แล้วก็ดีใจค่ะมันมันเป็นความสุขแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมีคนเนี่ยมาพากันใส่ชุดไทยเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะอ่าพี่ๆดาราอินฟูน้องๆทุกคนน่ารักมากคือทุกคนไม่ได้ทำเพื่อกระแตอะไรอย่างนั้นนะทุกคนทุกคนทำเพราะว่าฉันอยากให้เห็นว่าเนี่ยสบายประเทศฉันมันสวยเว้ยอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณนั้นเพราะแต่รู้สึกว่าเออมันมันดีใจอ่ะแล้วแล้วกลายเป็นว่าเออแล้วใช้เพลงแผ่นเสียง Bangkok City ด้วยก็ก็ดีใจไปอีกใช
เออ ที่บอกว่ามันเกินคาดมันเกินคาดแค่ไหนสำหรับยอดวิวเอ่ยกระแสเอ่ยสำหรับกระแต
่ อ่ะถ้าพูดพูดอีกว่า <laughs> เพลงเนี้ยตอนแรกเลยนะพี่แต่ตั้งใจทำแบบอลังการเลยอยากไปสี่ภาคเลยด้วยซ้ำในมิวสิกวิดีโออ้าวใช่ โอ้โหแต่ว่าเรา จะบอกไงดีอะพอพอมันโปรเจกต์มันใหญ่ มันฟุ้งไปหมดเลยว่าเราอยากจะ represent ความสวยงามทั่วทั่วประเทศเลยเนาะจะไปทั้งสี่ภาคเลยบวกลบแล้วโอ้โหเราก็ศิลปินตัวเล็กๆงบเราก็ไม่ได้มีมหาศาลขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าโปรเจกต์หน้า พี่แต่มีเพลงที่จะดันซอฟต์พาวเวอร์ยิ่งกว่านี้อีก ถ้าแบบมีผู้ใหญ่ใจดีหรือสปอนเซอร์อยากจะสนับสนุนผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ก็สามารถทักมาได้นะคะเราจะจัดเต็มให้เลยเพราะว่าเพลงนี้อย่างที่บอกว่าแต่ก็คือทุ่มทุนเองทั้งหมดเพราะว่าด้วยความรัก ในความเป็นไทยของเราแค่นั้นเลย มันเกินคาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ากลับย้อนกลับไปอะค่ะ เราก็ไปตามจุดต่างๆ ในในมิวสิกวิดีโอเราก็ไม่คิดว่าน้องๆจะออกมาใส่สไบตาม แล้วก็มี influ ดารามาใส่ตาม มันมัน happy มาก หลายๆคนนึกว่าเราแบบเฮ้ยจ้างเขาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้จ้างนะ
ไม่เขาออกมาใส่เองซึ่งเราอะภูมิใจที่เขาแบบเห็นถึงความตั้งใจในการที่เราอยากผลักดันตรงนี้ใช่
อันนี้เราวางวางกับโปรเจกต์ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วเหรอแปรสำหรับที่มันเกิดกระแสแบบนี้
ใช่ค่ะ มีเพลงต่อที่ตอนนี้กำลังขึ้นกำลังขึ้นเพลงแล้วก็น่าน่าจะปล่อยช่วงสงกรานต์
อะไรต่อคะที่กระแตกำลังจะผลักดันนอกจากแบบชุดสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ขอแจ้งความเป็น
อะไรต่อที่เราอยากผลักดันใช่ไหมคะโอ้โห
เออนี่สบายละ
ความสวยงามของประเทศไทยมันมีทั้ง culture รอยยิ้มเสน่ห์ของคนไทย อาหาร วัฒนธรรม ความม่วน ความจอยของบ้านเมืองเรา ความเป็นนักมวยของกระแต คือมันมันเยอะมากเลยอะเราแบบอยากทำให้แบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยตอนนี้
กระแตแต่จริงๆแล้วก็มีอีกเสียงเล็กๆบอกว่าเออเอาสบายมาใส่กับกางเกงยีนมันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
กระแตรู้สึกไงบ้าง
อ่า ก็จะมีดราม่าใช่ไหมคะ บางบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมกับการเอาสไบมาใส่กับยีน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดค่ะ มันเป็นมันเป็นความความรู้สึก มันเป็นความคิดของแต่ละบุคคล เราเองอ่ะเรารู้สึกว่าเราดีใจที่อย่างน้อยผ้าไทยไม่ได้พับอยู่ในตู้
เออ
อันนี้หนูหนูคิดแบบนั้น เพราะว่าผ้าไทยจะเอาออกมาได้ก็ต่อเมื่อมีงานสำคัญหรือต้องเข้าวัดเข้าอะไร แต่กลายเป็นว่าตอนนี้สไบไทยมันสามารถใส่ได้ประยุกต์ได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งน้องๆ เจนใหม่ๆ ก็เอามาใส่กันหนูว่ามันก็ยังคงความเป็นวัฒนธรรมไทย แต่มันสามารถ mix กับความสากลแล้วก็ความร่วมสมัยในยุคนี้ได้ ซึ่งแน่นอนมันก็มีทั้งอ่าดราม่าที่แบบไม่เหมาะสม แต่สำหรับแต่อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวเนาะหนูว่ามันเก๋นะ
เราทำใจไหมวันแรกที่เราจะต้อง
มันเก๋
present ชุดนี้ออกมาว่ายังไงมันก็ต้องมีกระแสที่ไม่เห็นด้วย
อ๋อไม่ไม่ได้ตั้งรับด้วยเลยว่าจะมีดราม่า เพราะว่าจริงๆอ่ะการใส่สไบนุ่งยีนอะไรอย่างเงี้ยมันจริง ๆ มีมาก่อนแต่ด้วยนะ ใช่แต่อาจจะไม่ไม่ได้ถูกพูดถึงเยอะ ใช่ค่ะ
มีความนอยไหมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเราตั้งใจจริงๆ แล้วตั้งใจที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับคนไทยอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอแบบนี้มีคนวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวแต่เอง
ไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันมันเกินคาด <laughs> มัน mass ไปแล้วอ่ะ แล้วแน่นอนมันมีกลุ่มคนที่ไม่พอไม่พอใจ แต่มันมันน้อยมากถ้านับเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกว่าเราเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในพลังของซอฟต์พาวเวอร์
แต่นี่คือความตั้งใจที่จะเผยเผยแพร่แล้วก็สานต่อให้มันอยู่กับเราเป็นนานๆถูกไหมสำหรับผ้าไทย
คืออยากให้มันยาวไปแบบ สงกรานต์ปีหน้ายาวไปเรื่อยๆ จนแบบมันเป็นเหมือนแบบ culture ประจำของเราอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งเราเราก็ยังมีอีกหลายอีกหลายอย่างที่เราอยาก represent ในความเป็นไทย ใช่ต้องรอติดตามชมนะคะ อยากให้ทุกคนมาผลักดันความ soft power ตรงนี้ด้วยกัน
พี่แต่แต่มันก็มีอีกกระแสหนึ่งที่เขาถกเถียงกันเรื่องผ้าไทยที่ออกมา คือแบบบ้างก็บอกเป็นผ้าจีน
อือหือ เออ
เออเอามาจีนบ้างไม่ใช่ผ้าไทยบ้าง
ตรงนี้กระแตมีวิธีให้เลือกยังไงว่า พอจากอุดร
นี่ล่ะนี่ล่ะเข้าใจมากเลย
ส่งมาจากขอนแก่น
อันเนี้ยแต่เห็นดราม่าอยู่ค่ะ ที่บอกว่าเออเนี่ย มีแบบช่างทอคนไทยบางคนเนี่ย
ไม่ได้รับการสนับสนุน
น้อยใจ แล้วก็ขายไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนไปสนับสนุนสไบที่มาจากต่างประเทศ ใช่ อันเนี้ยสำหรับมุมแต่แต่เข้าใจมาก แต่จะทำยังไงดี เพราะว่าคนรุ่นใหม่หลายคนก็ไม่ได้รู้ว่าผ้าแบบเนี้ย
ต้องไปหาที่ไหน
เรียกอะไรผ้าไทยแท้ไหม <laughs> แล้วอีกอย่างความสะดวกสบายของคอนเทนต์นี้ก็คือมันมีร้านให้เช่า
อืม
เขาก็เหมือนอยากมาร่วมสนุกแล้วเขาก็ไปเช่าชุดกันเขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสว่าอันนี้ผ้าไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะอันนี้มัน
เออ
มันก็เลยแบบทำทำให้มัน ทำให้มันต้องใส่ เพราะว่าเขาไม่รู้แต่ถ้าเขารู้หนูคิดว่าทุกคนน่าจะอยากร่วมกันใส่อย่างวันเนี้ย
อืม
แต่ก็ใส่ผ้าไหมไทย
อืม
ที่ทอโดยคนไทย
อืม
อันนี้เป็นผ้าพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อยากจะสนับสนุนเต็มที่สำหรับอ่าสำหรับพี่น้องชาวไทย คุณแม่ที่ทอผ้าไทยหรือผ้าจากฝีมือคนไทย ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ใส่ก็จะดีมาก ใช่ค่ะ
พี่แต่หนูขอภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ เพราะว่าพี่แต่เนี่ยก็คือ
อันนี้เอาเอานี้ก่อนได้ไหม
อ๋อได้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 
ได้ขอหนูแยกดีกว่าได้
ได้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 
แต่ในมุมหนึ่งมันทำให้เด็ก Gen Z เนาะที่เขาอาจจะแบบไม่ได้โตมากับความเป็นไทยอะไรเงี้ยหันมาใส่ผ้าไทยแล้วก็แบบ
ค่ะ
adapt แล้วเขารู้สึกว่าชอบมากอะไร
ใช่แต่ว่าต้อง
ค่ะ
เงี้ยโดยมีพี่แต่เป็นไอดอล
ดูไอ้วงรวมด้วย
เรามองไงบ้าง
โอ้โห เป็น เป็นเกียรติมาก มัน มันดีใจค่ะ ตอนนี้ไปทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่ม ตั้งแต่เด็กน้อยจนคุณคุณยาย <laughs> แล้วก็รวมไปถึงต่างประเทศตอนนี้ก็มีแบบว่าศิลปิน หรือว่าเป็นอินฟูชาวเวียดนามแท็กมาหากระแต
เออชาวจีนนะ
หรือก็อินโดนีเซีย เพื่อนเพื่อนบ้านเมียนมา
จีน
ประเทศลาว น่ารักมากเลยค่ะ
เออ
แล้วก็มีจีนด้วย ตอนนี้แบบไวรัลไปแบบเกือบทุกทุกประเทศในเอเชีย
ทุก ในเอเชียแต่แล้วมีผู้ใหญ่แบบมาช่วยผลักดันเราไหมเพราะว่าสิ่งที่เรา
ใช่ค่ะ
ทออะไรเงี้ย
ทำอ่ะมันทำเพื่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
มันยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้
ให้ถ่าย
มีใช่ไหม
ปีใหม่
มีไหม
มีไหม
ถ้าโปรเจกต์ Bangkok City อ่ะ คือแต่ไม่ได้มีผู้ใหญ่มาผลักดัน
เออ
แล้วก็ไม่ไม่ท่านหนูเอางี้ดีกว่า เขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
เออ
ใช่ แล้วก็เราคิดว่าเราทำเราทำเพื่อให้เขาเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าหนูคิดว่าถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุนจะดีมากเลยเป็น demo ก่อน
อืม อ๋อ demo แต่ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีใครมาพร้อมที่จะแบบมาช่วยหรือ support เราใช่ไหมครับแต่เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเราถูกพูดถึงตามหน้าข่าวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ แต่หนูคิดว่า จะต้องมีแน่ๆ หนูมั่นใจว่าทุกคนจะอยากเห็นความสวยงามที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้
ครับ
แต่ถ้าแต่คนเดียวหนูไม่มีพลังมากพอจริง ๆหนูอยากได้ความแบบสนับสนุนแล้วก็แรง support จากทุกคน
อืมตอนนี้เพลง เออ ครับตอนนี้เพลงเป็นกระแสแล้วแหละเราจะรับมือกับดราม่าที่จะตามมาอีกยังไงบ้าง
เออเพราะหลายคนมองว่า ท่อนดนตรีบางทีมันก็
บางช่วงมันเหมือนเพลงเพื่อนบ้านนะคะพี่แต่เออ
เออไปเมนว่าเหมือนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยตรงนี้กระแตอยากจะอธิบายยังไงบ้าง
ตอนไหนอะ
อะไรเขา
ท่อนไหน
ท่อนใส่ยำ
ในเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไส้แยมเหรอ
ใส่ยำยำยำ
แยมคนคนบอกว่ามันเหมือน
ใส่แย้มใส่ย
เนื้อเนื้อเพลงเขมรอะไรอย่างเงี้ยใช่
หรอ ไม่เหมือน
เออ
มันร้องว่าสยาม
เออ
แต่ว่าฝรั่งเวลาเขาออกเสียงเขาหรอไซแอมป่ะ
ใส่ยำ
อ๋อ มันออกเสียงว่าไซแอมอ่ะเราก็เลยต้องไซแอมไซแอม
แต่แต่บางคนร้องเป็นใส่ยำ ใส่ยำยามาฮ่า
ใส่ยำมาม่าใส่แยมก็มีตอนนี้
ย ามาฮ่า
ใช่
ตรงนี้รู้สึกไงเราเสียใจไหมพอคนเราแบบว่ามันในแง่ลบอะ
เออคนบอกมันอืม
ไม่ได้อ่านเลย ถ้าอันไหนแบบขึ้นต้นมาปุ๊บรู้สึกว่าจะจะมีพลังงานลบเราเลื่อนออกเลย
ก็คือเป็นวิธีรับมือของเรานะตอนนี้ใช่
และ
ใช่ใช่
ไหม
คือ
เพราะเราเราอ่ะเจอกับพลังงานเยอะแยะรอบตัวเนาะถ้าเราเลือกเอาพลังงานลบ มันก็จะทำให้เราเหมือน toxic ไปด้วยอะค่ะ มันก็จะเหนื่อย แต่เราเลือกมองแต่เม้นบวกบวกเราก็จะรู้สึกสดใสอะ
อ่าโอเค
ใช่
ก็ยืนยันว่าไส้แยม
ใช่แอมเพลงต่อไป
จะบอกเลยเหรอ
เฮ้ย เพลงต่อไปบอกเลยว่ามันอลังการแน่นอน Made in Thailand แบบที่แท้
ว้าย
true
ไปกี่โมงไปเมื่อไหร่
อะไรที่เกี่ยวกับสงกรานต์หรือเปล่า
กำลังรอทำดนตรีอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ลงทุนเองด้วย
ก็คือ
แต่ว่ากำลังหางบทำมิวสิกวิดีโออยู่เหมือนกัน
โอ้โห อ้อนงบตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
หางบตรงนี้
หนูจะไปสี่ภาคเลยนะ
เออ
เออ
จะทำให้ไวรัลกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เพราะอยากให้เห็นความสวยงามแบบของบ้านเมืองเราแบบทั่วประเทศเลยอ่ะ มันสวยทุกที่เลยทุกภาคเลยใช่
ครับ เออ กระแตมีอะไรจะฝากขอบคุณที่แฟนๆให้การแบบสนับสนุนเราเยอะขนาดนี้เกินคาดกับสิ่งที่เราได้วางไว้ด้วย
ค่ะ คือก่อนอื่นเลยต้องต้องขอบคุณที่ทุกคนนะคะ เห็นความตั้งใจ ความพยายามของกระแตที่กำลังจะแบบผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เพราะเชื่อว่าทุกคนเห็นแน่ๆ เพราะว่าตั้งแต่ชื่อเพลงยันเนื้อเพลงการใส่ดนตรีไทยการเอื้อนในความเป็นไทย แล้วก็แต่ก็เป็นคนแรกๆที่เอาความเป็นไทยมาใส่ในเพลงแบบจัดเต็มมากเนาะ แล้วก็มันถูกพูดถึงแล้วก็ยังไม่พอมีน้องๆเนี่ยได้ใส่ชุดไทยตาม แล้วก็มีแบบดาราน้องๆทุกคนออกมาทำซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ด้วยกัน คือแต่อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆ แต่แต่ว่าทุกคนอะทำเพื่อประเทศไทย แต่รู้สึกอย่างนั้น แต่รู้สึกว่าทุกคนอะออกมาเล่าเรื่องราวของความสวยงามของบ้านเมืองเรา ผ่านเพลง Bangkok City ของกระแต ต้องขอบคุณทุกคนที่อ่ารวมพลังกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ให้โลกได้เห็นความสวยงามของประเทศไทย
ครับ
ใช่ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ใส่แบบนี้ไปตลอด แล้วก็พากันแบบว่า support ผลักดัน แล้วก็แชร์ความสวยงามแบบนี้ไปอีกเยอะๆนะคะ ใช่
พี่แต่ขออีกหนึ่งเรื่อง ล่าสุดที่เพิ่งไปเจอพี่เวพี่นานา
เวทพี่นานา
อ๋อ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้าง
พอแล้ว
พี่เวเขาเป็นยังไง
ไปเจอไปเจอพี่เบ
ไปเจอมาเป็นไงบ้างกระแต
แต่
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะช่วงปีใหม่
ใช่ที่ผ่านมา ใหม่
ก็เขาก็มีความเครียดเป็นปกติ ต้องพูดว่าปกติ
อ่า
เพราะคนเราจะไม่เครียดได้ไงเนาะเจอปัญหาขนาดนั้นนะ แต่ดีขึ้น เพราะว่าเราก็เหมือนให้กำลังใจแล้วก็ใช้ความรู้สึกที่ดีจริง ๆ เป็นพลังงานดีๆ ที่เราไม่ไม่ได้หวัง อะไรกับเขาอะเราเราเข้าไปเพราะเราเป็นน้องสาวที่เราร่วมงานกันแล้วเราไม่เคยมีปัญหา แน่นอนว่าแต่ก็อ่าไม่ไม่ได้รู้หรอกว่าพี่เขามีเส้นทางแบบไหนเขาอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปแต่กับแต่เราไม่ได้มีปัญหากันเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเขามีพลังงานดีๆจากเรามีกำลังใจเขาก็จะได้ลุกขึ้นสู้ในการที่จะอ่ะแก้ปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาล้มแล้วเราพากันแบบเหยียบหรือว่าไม่ได้ให้กำลังใจเขาจะลุกขึ้นมาแก้
อืม
แก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยแต่ก็เลยมองว่าเราอยากเป็นน้องที่แบบว่าส่งรอยยิ้มและส่งพลังบวกให้เขาก็
ใน
น่ารักพี่เขาก็ดีใจ
ในมุมของแต่แต่รู้สึกว่าเขาดีขึ้นยังไงบ้างที่เราสัมผัสได้ด้วยความสนิทของเรา
อ่า อ่าเรียกว่าคือด้วยความที่พอเขาเครียดมากๆร่างกายเรามันจะมีแต่พลังงานลบใช่ไหมเขาก็หน้าตาเขาก็ไม่ได้สดใส
อ่า
เราก็พยายามให้เขาแบบว่าเข้าใจธรรมชาติเหมือนไปอ่ารู้จักกับพลังงานบวก
เออ
แล้วก็แบบเหมือนเอาขันทิเบตไปตีเพื่อแบบว่าทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเหมือนเข้าสู่พลังงานธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบ
ปล่อยวาง เออ แบบ feel ของเรา
ไปช่วยเขาบำบัดแบบว่าสภาพจิตใจนิดนึง
ใช่ แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วเขาก็รู้สึกดีขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าเออมันเบามันโล่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่กระแตงงไหมพอเราไปแค่ให้กำลังใจเขาทัวร์ก็มาลงด้านเราว่าไปให้กำลังใจทำไมเขาเออเรารู้สึกไงกับทัวร์พวกนี้
เราก็โดนทัวร์ลง ทำไมไม่ไปให้กำลังใจผู้เสียหายอย่างเงี้ย
ไม่ไม่งงเข้าใจได้ค่ะอุ้ยหนูแบบโดนแรงมากบางคนบอกว่าตอนแรกอะ สนับสนุนลิฟต์กระแตนะแต่พออย่างเงี้ยคือเลิกซื้อแล้วอย่างงี้
เออ เออ เขาบอกว่าทำไมกระแตถึงไม่ให้เงินเขายืมหรือว่าเขาเคยยืมเงินเราไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
มันมีถึงขั้นนี้ด้วย
คอม
เออ
คอมเมนต์
เมนต์คอมเมนต์
มันมีมันมี
นานาจิตตัง
เออ
เออ
เราเราจะแบบไปตอบทุกคนแล้วให้ทุกคนเข้าใจเราไม่ได้แหละแต่แต่ก็คิดว่าวันหนึ่งเขาจะเข้าใจว่าทำไม
อืม
ใช่แล้วแต่เชื่อว่าการส่งพลังงานดีๆให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
มัน
อืม
เขาเคยยืมเงินเราไหมคะลูก
มันส่ง
ไม่เคยค่ะ
เออ
ไม่เคยเลยจริง
ก็ยืนยันคำเดิมถูกไหมกระแตที่เคย
ไม่เคยเอ่ยปากเลย
ๆอืมไม่เคยนะ
บอกไว้แต่แรกอืม
เขาไม่เคยแบบว่าเฮ้ยกระแตอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่มีเลยเจอกันทุกครั้งมีแต่แบบหนูจะสวดมนต์วันไหนลูกหนูจริงๆเขาเหมือนเขาพยายามหาที่พึ่งอ่ะ
อ่า
ซึ่งแต่แบบเฮ้ยเราเราจะจะทิ้งเขาเหรอเราจะไม่เราจะหันหลังเหรอมันไม่ได้เพราะว่าแต่เป็นคนที่คือที่บ้านแต่จะมีเทวาลัยใช่ไหมแล้วแต่ก็ ทำตีขันทำแบบว่าประจำอยู่แล้วสวดมนต์ทุกวันแล้วเขาก็จะทักมาวันนี้น้องไปไหนไหมวันนี้น้องสวดมนต์ไหมพี่อยากเข้าไปหาอะไรอย่างนี้เลยแค่นั้นเลย
อืมอืมแสดงว่ากระแตเชื่อมั่นว่าพี่สาวผู้ชายคนนี้เขาจะหลุดพ้นปัญหาโดยที่เขาไม่ได้ทิ้งหรือว่าไม่อะไรอย่างนี้
เชื่อค่ะเขาเขาเป็นคนน่ารักนะคือสำหรับหนูนะสัมผัสสัมผัสที่หนูเจอกัน เขาสู้อยู่ค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเส้นทางเดิมเขารู้แล้วว่าอะไรผิด
แสดง
ครับกระแต
การการ support
ว่ากระแตอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเขามากกว่าที่จะไป
อยากให้ทุกคน
โจมตี
อุ้ย ขอไม่ได้หรอก มันห้ามกันไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผิดเขาก็สมควรโดนในสิ่งที่ผิด ทุกคนมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ที่แปลว่ามันมีเหตุและผลที่ทุกคนต้อง ต้องโดนแต่วันหนึ่งถ้ารู้สึก
อ่า
สบายใจแล้ว เห็นความดีความชอบ เห็นที่เขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจกันก็น่าจะดี
ครับแล้วกระแตมีอะไรอยากจะบอกไหมหลายๆคนไม่เข้าใจในตัวเราในสิ่งที่เราพยายามที่จะไปเยียวยาพี่เขาให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจะบอกยังไงดีหรอสำหรับ
ในความในมุมเราอ่ะ
แต่ว่าทุกคนจะเข้าใจว่าสิ่งที่แต่ทำมันเป็นเรื่องราวดีๆที่มนุษย์ ควรส่งต่อกัน แค่นั้นเลย เราแชร์สิ่งดีๆให้กันพลังงานดีๆ มันก็ดีกว่ากัน ไปคิดลบต่อกันนะใช่ คิดลบสมองเราก็เจอแต่เรื่องราวที่ไม่ดี ถ้าเราคิดบวกเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาใช่ประมาณนั้น
ค่ะ พี่แต่คะขอสั้นๆค่ะ
ให้เขาเลยก็ได้ครับเป็นความสุข
ค่ะ โอเคค่ะก็คือว่า
ต้องพูดประมาณไหน
เขาเอาเป็นวงรวม
อ๋อก็แบบว่าเหมือนพี่แต่ก็พยายามผลักดันซอฟต์พาวเวอร์กับแบบวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
แม่ภาษาอังกฤษแป๊บเดียว